น้องๆฮะวันนี้เนี่ยเรามาเปิดกันด้วยสัจธรรมความจริงข้อหนึ่งของมนุษย์เรากันดีกว่านะครับก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับมนุษย์เราทุกคนก็หนีไม่พ้นความตายครับ แต่มันกลับกลายเป็นว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่เลยนะฮะบนโลกใบนี้เนี่ยกลับใช้ชีวิตครับโดยที่ลืมลืมลืมไปเลยนะฮะน้องว่ามันมีความจริงอันนี้อยู่นะครับซึ่งพี่เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับน้องที่ชอบหลงลืมนะฮะว่าเอ้ย ไม่แน่นะฮะพรุ่งนี้เนี่ยพี่ยืนรอรถเมล์อยู่ในฟุตบาทเนี่ย มันอาจจะมีรถเมล์เบรกแตกกันนะครับน้องวิ่งเกยฟุตบาทมาชนพี่ตายไปเลยก็ได้นะฮะ หรือไอ้แผลที่ลำไส้ใหญ่ของพี่ที่ตอนแรกหมอบอกไม่เป็นอะไรมากเนี่ยนะครับน้องมันอาจจะกำเริบขึ้นมากลายเป็นเนื้อร้ายและทำให้พี่มีชีวิตบนโลกใบนี้ได้อีกไม่นานก็ได้นะครับ พี่ไม่รู้เลยนะครับน้องว่าพี่จะตายวันไหนมันอาจจะเป็นพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าเดือนหน้าปีหน้าสิบปีข้างหน้าหรือพี่อาจจะอายุยืนเป็นร้อยปีเลยก็ได้พี่ไม่รู้ แต่มันก็มีความน่าจะเป็นใช่ไหมล่ะครับที่มันอาจจะเป็นเร็วๆนี้ นะฮะที่ไม่ใช่ศูนย์ ดังนั้นเนี่ยน้องครับทำไมวันนี้พี่ถึงมาพูดอะไรที่มันแบบว่าดูเศร้าขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มันวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับของ ห้านาทีเชอร์เกรทนะครับน้องเออก็เลยจะพูดถึงหนังสือนะครับน้องเล่มหนึ่งที่พี่รักที่สุดเลยนะครับน้องเป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าในรอบ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี้นะครับน้องพี่อ่านมันแทบทุกปีนะครับความจริงคือทุกปีเลยและบางปีก็อ่านมากกว่าหนึ่งรอบนะครับอย่างวันนี้เองพี่ก็อ่านอีกรอบนะครับแม้จะไม่ได้อ่านทั้งเล่มแต่ก็เลือกบทนะครับน้องที่พี่แบบว่าต้องย้ำเตือนตัวเองว่าอ่านบ่อยๆนะครับเล่มนี้คือเล่มไหนนะครับคือเล่มนี้เลยนะ Tuesday with Morrie นะฮะโดยคุณมิชอัลบอมนะครับ ซึ่งเล่มนี้กล่าวถึงอะไรครับกล่าวถึงครูมอรี่นะครับของคุณนักเขียนมิชนะครับน้องนะซึ่งครูมอรี่เนี่ยเป็นครูของคุณมิชนะครับสมัยที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยครับตอนเรียนจบแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเป็นสิบ สิบปีนะครับจนกระทั่งคุณมิชเนี่ยได้ข่าวนะครับน้องว่าครูมอรี่ของเขากำลังจะเสียชีวิตนะครับน้องด้วยโรค เอ แอล เอส นะครับซึ่งเป็นโรคเดียวกับคุณสตีเฟนฮอว์กิง คุณหมอบอกมีเวลาได้อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะต้องเสียชีวิตแล้ว นะฮะซึ่งคุณมอรี่เนี่ยนะครับน้องก็เป็นไงฮะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห กำลังจะตายแล้วนะฮะแล้วคุณมิชเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสไปเยี่ยมแกครับ สุดท้ายนะครับน้องเนื่องจากคุณมิชเป็นผู้สื่อข่าวที่มี skill ด้านการเขียนนะครับเขาก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากที่จะแชร์นะครับน้องบทสนทนานะฮะที่เขาได้พูดคุยกับครูมอรี่นะครับและชื่อหนังสือก็บอกกันเนาะ Tuesdays นะฮะ with Morrie ก็คืออะไรครับทุกวันอังคารเนี่ยนะฮะน้องคุณมิชก็จะไปหาคุณครูมอรี่ของเขาและพูดถึงประเด็นต่างๆในเรื่องของความเป็นมนุษย์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์นะครับเรื่องของการเงินนะฮะเรื่องของอารมณ์และอื่นๆอีกมากมายนะครับน้อง แต่ถามว่าบทไหนนะครับเป็นบทที่ตราตรึงใจพี่ที่สุดและเป็นบทที่พี่อ่านซ้ำบ่อยที่สุดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบทเรื่องที่ครูมอรี่พูดถึงเรื่อง ความตายครับ นะฮะซึ่งครูมอรี่ก็บอกนะครับน้องว่ามนุษย์เราเนี่ยมักจะหลงลืมไปนะครับน้องว่า เราจะตายกันเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วถามว่าการที่เราระลึกถึงสัจธรรมข้อนี้มันให้ประโยชน์อะไรกับเรานะครับน้องนะความจริงแล้วเนี่ยสำหรับตัวพี่เองนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นตัวสะกิดพี่เลยนะครับน้องว่าไอสิ่งที่พี่คิดว่ามันใหญ่โตมโหฬารในวันนี้เนี่ย ถ้าเรารู้ความจริงว่ามันอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ที่เราไม่อยู่แล้วอะ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วไปเลยก็ได้นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งนะครับน้องก็คืออะไรฮะเฮ้ย มันมีอะไรบ้างวะที่แบบว่าเราอยากจะทำอะ แต่เรายังไม่ได้ทำเลยในวันนี้ นะฮะเออแล้วแบบวันพรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีโอกาสแล้วก็ได้นะครับซึ่งการอ่านสัจธรรมข้อนี้นะครับน้องว่าเลยทำให้พี่แบบรู้สึกแบบโอเคขึ้นนะฮะเวลาที่แบบมีใครมาทำอะไรพี่โกรธอะแล้วพี่แบบว่า พี่ก็เจ็บแค้นจำทนอะนะฮะแต่พออ่านประโยคนี้ปุ๊บเฮ้ย เออกูจะไปเสียเวลาโกรธแค้นทำไมวะก็ให้อภัยเขาไปก็ได้บอกว่าวะแล้วก็เออใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับถ้าเขาไม่ได้เอามามีดมาจ้วงพี่อะไรเงี้ยเขาไม่ได้มาทำให้พี่เจ็บร่างกายอย่างเงี้ยเออก็ก็ลืมๆมันไปก็ได้ หรืองานบางอย่างที่พี่ทำพลาดงานบางอย่างที่พี่สะเพร่าโอเคป่ะ มันอาจจะทำให้พี่แบบว่ารู้สึกเศร้าเสียใจด้วยความที่พี่เป็น perfectionist นะฮะ แต่ ถ้าวันพรุ่งนี้พี่ไม่อยู่แล้ว มันคงไม่ได้มีใครมาจำพี่แบบว่าว่าพี่ชื่อพี่เกรทนึกออกไหม เออมันแบบขนาดคนที่เขาดังกว่าพี่เยอะๆอ่ะผ่านไปสิบปีแล้วอ่ะคนก็ยังลืมเขาได้เลยนึกออกปะ เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้มีตัวตนขนาดนั้นอะดังนั้น เราจะไปแคร์ทำไมวะ <laughs> ใช่ไหมกับเรื่องเล็กๆแค่นั้นใช่ไหมเออหรืออย่างความจริงที่ว่าเดี๋ยวมันก็จะห้านาทีแล้วแต่พี่ก็ยังอยากจะพูดต่ออยู่เลยเนี่ย Who cares ทำไมอ่ะห้านาทีแล้วไงอ่ะใช่ป่ะเออห้านาทีเกินแล้วมันจะตายไหม ไม่นึกออกไหมดังนั้นพี่ก็ช่างมันฮะห้านาทีแล้วไง <laughs> ในเมื่อพี่ยังอยากพูดอยู่ใช่ป่ะ เออหรืออะไรฮะหรือมันมีหลายอย่างเลยที่พี่รู้สึกว่าพอมองย้อนกลับไปแล้วว่าเออ มันก็ดีเหมือนกันนะที่เราเคยทำมันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้ติวเมื่อวานไป นะฮะให้กับน้องๆนะฮะในวิชาสามัญฟิสิกส์ของเด็กหกสี่ปีนี้นะครับ พี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยพี่ไม่เสียดายเลยอ่ะพี่ไม่เสียใจเลยที่พี่ได้ได้ได้ทำเต็มที่ไปอ่ะนึกออกป่ะมันอาจจะทำให้พี่เหนื่อยแต่ว่า ถ้ามันเป็นวันพรุ่งนี้ พี่รู้สึกยินดีมากที่ moment สุดท้ายในชีวิตพี่มันคือการได้ สอนหนังสือคนอะไรอย่างเงี้ย นึกนึกออกใช่ป่ะว่าแบบการที่มันตั้งคำถามอะไรแบบเนี้ยมัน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  มันสะเทือนเข้าไปถึงก้นบึ้งเราจริงๆนะเออแล้วมันทำให้แบบ เรื่องบางเรื่องเราก็วางได้อย่างง่ายดายเลยอะทั้งที่เราอาจจะแบบถือมันมาเป็นเป็นปีๆเป็นหลายสิบปีก็ได้อะ ตามทันใช่ป่ะในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราได้แบบได้เห็นคุณค่าแบบ ในสิ่งที่เราเคยทำแล้วเราก็ลืมไปเลยว่าเราเคยทำใช่ไหมเอออย่างเช่นแบบ มันทำให้พี่แบบคำถามเนี้ยมันทำให้พี่รู้สึกว่าแบบเอ้ย พี่ดีใจว่ะที่พี่ได้มีโอกาสที่ได้ลำบากแล้วก็ได้แบบ ได้มีโอกาสได้ได้ช่วยปลดหนี้ที่บ้านอะไรเงี้ย เออหนี้ที่แบบ บ้าน แบบผู้ใหญ่ มากๆเขาเขาสร้างเอาไว้อะแล้วมันทำให้แม่พี่มันทำให้พี่ลำบากอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายพี่ผ่านมันมาได้อะแล้วแบบ มันกลับกลายเป็นว่าพอย้อนมองย้อนกลับไปแล้ววันนั้นพี่แบบวันแรกที่มันรู้ว่าเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นนะมันแบบ แม่งดาวมากมัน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 ดาวจริงๆนะ แต่แต่พอมาพบกับสัจธรรมความจริงที่ว่าสุดท้ายแล้วเราเราได้ทำแล้วมันผ่านมาได้แล้วเรามองย้อนกลับไปอ่ะ พี่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นวันพรุ่งนี้ พี่พี่ไม่เสียพี่พี่พี่รู้สึกพี่ไม่เสียดายเลยว่า ไอ้สามสิบปีที่ผ่านมาของกูมันเป็นแบบเนี้ย นึกนึกนึกออกใช่ปะพูดแบบน้ำตาแม่งจะไหล <laughs> ปกติไม่ได้เป็นคนร้องไห้ง่ายขนาดนี้แต่ว่า ขนาดเรียน acting มาปุ๊บแบบการเรียกน้ำตาของพี่มันยังเรียกยากเลยเป็นคนที่ร้องไห้ยากที่สุดในห้องเนาะโอ้โหพูดขนาดนี้แม่งสะเทือนเลยนะฮะ เออแต่แต่ก็นั่นแหละอืม พี่ก็ดีใจมากที่แบบได้ ได้ทำโปรเจกต์เนี่ยเออคือ คือแต่ละวันแม่งแบบคือได้ได้ได้มาพูดกับหน้ากล้องแบบเนี้ย พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องหน้าตาเป็นไงแต่ว่า ยอดวิวมันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นหมื่นเป็นแสนนึกออกปะ แต่พี่มันโคตรดีใจเลยว่ะที่ ที่ได้ทำ เออที่ได้ทำ เผื่อมันจะแบบพอเป็นประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็นั่นแหละฮะ เกินห้านาทีมาเยอะเลยแต่ว่า who cares <laughs> นะในเมื่อ เราก็ไม่ต้อง perfect ก็ได้เนาะอืมครับ ก็วันนี้โอ้โหพูดไปแบบ เออเขิน <laughs> แล้วแล้วยังไงนะฮะก็แนะนำหนังสือเล่มนี้มากๆนะ Tuesdays with Morrie นะครับล่าสุดเหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะพี่จะบอกว่ามันพี่หาแปลไทยไม่เจอแต่เพิ่ง search เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยนะเพิ่ง search เลยก่อนจะมาอัดเนี่ยว่าเฮ้ยขอบคุณมากที่มีสำนักพิมพ์ต้องเอ่ยชื่อเลยนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์พี่เขาไม่ได้จ้างพี่นะฮะแต่ว่ามันเล่มนี้มันดีจริงนะน้องคือสำนักพิมพ์ Fika ใช่ไหม F I K A นะครับน้องนะตอนนี้เขาบอกให้เปิด pre-order ของ ซี เอ็ด Book นะฮะเออในในพี่เปิดเจอใน Shopee อะเนาะแต่เชื่อว่าในเว็บ ซี เอ็ด Book ก็น่าจะมีนะครับหรือในอนาคตร้านหนังสือ ซี เอ็ด น่าจะเอามาขายแล้วความจริงก็น่าจะไปขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับน้องนะอ่าชื่อไทยนะครับน้องจะชื่อว่าอ่า Tuesdays with Morrie นะครับวันอังคารแห่งความทรงจำกับครูมอรี่นะครับ แนะนำให้ไป หามาอ่านแล้วก็แนะนำให้เก็บเป็นหนังสือที่ อ่านทุกปีนะครับเพราะพี่อ่านแต่ละปีก็ได้แง่คิดอะไรลึกซึ้งมากขึ้นนะครับพี่อ่านเล่มเนี้ยครั้งแรกรู้สึกจะตอนอายุแบบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มั้ง เออแล้วแบบ อ่านแต่ละปีแบบได้แง่คิดอะไรใหม่ๆไม่ซ้ำเลยนะครับแล้วก็แม้จะเป็นตัวหนังสือเดิมนะแต่แบบ อ่านแต่ละปีแล้วแบบโอ้โหมันบางอย่างเราก็ลืมไปอะอย่างเช่นบทความตายอย่างเงี้ยวันนี้มาอ่านอีกทีก็แบบ ตอนอ่านอยู่แบบเหมือนน้ำตาจะไหลเลยอะเมื่อกี้ที่พี่พูดนี่แบบไม่ได้เป็นคนร้องไห้ง่ายเลยนะแต่แบบเกือบเกือบจะร้องไห้อะใช่ป่ะเออแบบสั่นเครือเลยนะ ถ้าครูเงาะมาเห็นครูเงาะคงดีใจครูเบลมาเห็นครูเบลคงดีใจนะฮะว่า <laughs> พี่สามารถเรียกอารมณ์นี้ออกมาได้นะฮะเป็นคนที่ความจริง ความจริงเป็นคนที่แบบ ร้องไห้ยากที่สุดแล้วในในคลาส acting นะฮะ แบบคนอื่นเขาร้องกันไปหมดแล้วอะพี่ที่พี่ไม่ร้องเลยอะเออเป็นคนที่ เป็นคนที่ logic จัดๆอะเป็นคนที่ตรรกะเยอะอะ emotion ไม่ค่อยอะแต่แบบนะฮะ ก็แนะนำครับมากๆเลยนะแล้วก็แนะนำให้ถ้าน้องคนไหนอ่านภาษาอังกฤษได้ก็อ่านภาษาอังกฤษนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะอุดหนุนสำนักพิมพ์ของคนไทยก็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 อุดหนุนกันได้นะครับเล่มเล่มหนึ่งไม่ถึงสองร้อยบาทเองอะถูกมากนะฮะภาษาอังกฤษยังแพงกว่าเลยนะครับ ก็แนะนำมากๆครับลองไปหามาอ่านนะฮะวันนี้ก็ คงจะต้องลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับยังเหลืออีกสองวันนะฮะสุดท้ายของโปรเจกต์นี้แต่ว่า ขอปิดคลิปนี้ในการบอกว่าขอบคุณจริงๆนะครับที่ที่ฟังกันมาถึงยี่สิบแปดวันนะฮะ ขอบคุณที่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 ฟังนะครับขอบคุณมากๆมีความหมายกับพี่มากๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะฮะที่ที่คอมเมนต์มามัน มันมีความหมายพี่จริงๆครับ หวังว่าที่ผ่านมาจะพอเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็มีอะไร suggest อยากให้พี่พูดก็ ก็ได้นะครับโปรเจกต์นี้ไม่รู้จบแล้วจะได้ทำอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าขอขออนุญาตไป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 เก็บความรู้เพิ่มก่อนแล้วกันนะครับจะอัดทุกวันกูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> อันนี้คือเก็บ save เล่มนี้ไว้แบบสำหรับวันท้ายๆเลยนะฮะก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันโอกาสหน้าพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะอ่าพรุ่งนี้คือโอกาสหน้าใช่ไหมใช่ถ้าถ้าพรุ่งนี้พี่ยังอยู่ก็ ก็ได้เจอกันนะครับ เออแต่แต่แต่ก่อนจะปิดคลิปนี้ไปเดี๋ยวน้องจะเข้าใจพี่ผิดนะครับพี่ไม่ได้หมายความว่าให้น้อง ให้น้องรำลึกถึงความตายทุกวินาทีแบบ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 พระอาจารย์นะฮะ พี่ไม่ได้หมายความว่าให้น้อง ทำใจแต่เนิ่นๆแล้วก็แล้วก็ใช้ชีวิตใช้ชีวิตแบบปลงตกไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจพี่ผิดนะฮะ คือจริงอยู่ที่ว่ามันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้แต่ว่า มันเป็นแค่คำถามที่ตั้งให้เพื่อเราดูว่าอะไรมันสำคัญจริงๆแล้วกันนะครับ อืมแล้วก็ขอให้น้องมีชีวิตที่มีความสุขเนาะแล้วก็ขอให้ อ่ามันวันยากๆก็ผ่านได้แล้วกันนะครับ อืมวันไหนยากก็พักบ้างนะฮะ บางอย่างก็ไม่ต้องโทษตัวเองก็ได้ครับมันไม่ใช่ความผิดของเราฮะบางอย่างมันก็เป็นโชคชะตาบางอย่างมันก็ เป็นคนอื่นทำเราโดยที่เขาอาจจะบอกว่าเป็นความผิดของเราแต่ความจริงมันอาจจะไม่ใช่นะครับ ก็ นั่นแหละฮะมันบางอย่างมันไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะครับก็ ขอให้ ขอให้ให้อภัยตัวเองให้เป็นแล้วกันนะครับแล้วก็ มีชีวิตกันต่อไปนะครับ ตราบใดที่มันยังหายใจอยู่มันยังไม่ตายเนี่ย ตราบใดที่ไม่ได้มีคนเอามีดมาแทงเราตราบใดที่มันไม่ได้มีรถมาชนเราตราบใดที่มันไม่ได้มีเนื้องอกในร่างกายเราเนี่ย ก็ให้ใช้ชีวิต ให้มีความสุขกันต่อไปนะครับ อะไรที่เราอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำก็ทำซะนะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นการไปทำร้ายใครนะฮะ ถ้ามันเป็นการไปทำร้ายใครก็อย่าทำโอเคว่า แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นการทำร้ายใครก็ ก็ทำเถอะครับ นะ เออ มันจะได้ไม่เสียดายนะครับ แล้วก็มันจะได้ คุ้ม ที่ที่อย่างน้อยเราเกิดมาก็ได้มีลมหายใจแล้วก็ได้เจอกันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตนะครับ อายุมั่นขวัญยืนแล้วกันนะครับ พี่ไม่ได้มาแช่งนะครับ แต่พี่แค่มาบอกว่า การตั้งคำถามแบบนี้บางทีมันก็ช่วยเรานะครับ บางทีมันช่วยเซฟชีวิตเราได้ซ้ำนะครับ ก็ บางอย่างที่มันทำให้เราเครียดมากๆใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเจอความจริงข้อนี้ไปมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราหายเครียดก็ได้นะ เออ มันไม่ใช่เรื่องร้ายซะหน่อยในการคิดถึงคำถามนี้ อยากจะพูดเป็นชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวคลิปยาวไปกว่านี้ เดี๋ยวน้องจะไม่ฟังกันแล้วใช่ไหมครับ <laughs> อันนั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมแปรงฟันกันนอนนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับ Teacher Great ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ